โอ้มามี่ เห็นข่าวนี้ยังเคยเห็นข่าวนี้เปล่า
ไหน
มาดูเร็ว
สารพิษตกค้างในผักผลไม้ เกิน 100% แล้วต่อไปเราจะกินผักอะไรได้ล่ะเนี่ย
ชอบกินผักบุ้งด้วยไง
ใช่ไง เดี๋ยวนะ มันต้องมีทางออกนะดา สวัสดีค่ะ คุณแม่โบตั๋นค่ะ
สวัสดีจ้าเก่งเก่งจ้า
วันนี้เราสองคนนะคะ มีเพื่อนคู่ครัวสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้าน โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีลูกเล็กแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ด้วยปัจจุบันนี้นะคะ เราต่างจะพยายามทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าเราได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายมากกว่าเดิม เพราะว่าผักผลไม้สมัยนี้มีสารพิษตกค้างมากเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อจากแหล่งไหนก็ตาม การปลูกผักกินเองก็ไม่ได้จะทำได้ง่าย ๆนะคะ ด้วยข้อจำกัดเรื่องพื้นที่อะไรต่างๆนะคะ บ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่กินผักกันเยอะมาก ก็เลยต้องหาตัวช่วยมาแก้ปัญหา ผักและผลไม้มีสารพิษตกค้างนะคะ จนได้มาเจอเครื่องนี้เลยค่ะ เครื่องล้างผัก Mahasamut Pro เจ้าเครื่องล้างผัก Mahasamut Pro เครื่องนี้นะคะ จะทำงานโดยการเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนที่มีอยู่ในน้ำและในอากาศนี่แหละให้เป็นก๊าซโอโซนนะคะ แล้วก็ปล่อยก๊าซโอโซนเนี่ยมาดักจับโมเลกุลนะคะ 4 ตัวร้ายทำลายสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย แล้วก็สารเคมีทุกชนิดเลยนะคะ แค่นี้เนี่ยผักผลไม้ของเราก็จะสะอาดปลอดสารเคมีแล้ว และนอกจากนั้นนะคะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยยังสามารถนำไปล้างเนื้อสัตว์นะคะทำน้ำดื่ม แล้วก็อบห้องน้ำห้องครัว ตู้รองเท้า เพื่อกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วยนะคะ คือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถกำจัดเชื้อโรคได้ทั้งในน้ำและในอากาศเลยค่ะ และสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีเจ้าเครื่องโอโซนอันนี้นะคะ มีสายไฟ มีสายซิลิโคนให้ 2 เส้น แล้วก็หัวทรายขนาดมาตรฐาน 2 หัว โดยจะแบ่งเป็นสีขาวกับสีดำเพื่อให้เราสามารถแยกการใช้งานที่แตกต่างกันได้ง่ายขึ้นนะคะ และที่สำคัญสุดท้ายเลยก็คือหัวทราย micro bubble ขนาดใหญ่ ตัวนี้แหละที่ทำให้เครื่องล้างผัก Mahasamut Pro แตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะคะ เพราะว่าหัวทรายขนาดใหญ่เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาผักและผลไม้ที่ขอบกระมังเนี่ยได้รับโอโซนไม่ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าหัวทรายขนาดใหญ่อันนี้นะคะ จะช่วยกระจายโอโซนได้มากกว่าเดิม และให้ฟองโอโซนเล็กระดับไมโครนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้โอโซนเนี่ยสามารถละลายในน้ำได้ดีกว่าเดิมถึง 30% นะคะ ช่วยให้การล้างผักผลไม้เนี่ยสะอาดเร็วและทั่วถึงเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่มักบ่นว่าการล้างผักผลไม้ให้สะอาดเนี่ยมันยากเพราะว่าซอกหลืบมันเยอะต้องรีบจัดเครื่องนี้ไปใช้แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบตั๋นกับกิ่งกิ้งจะมาสาธิตการล้างผักผลไม้ด้วยเครื่อง Mahasamut Pro เครื่องนี้นะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยกินผักกันทุกวันแล้วก็กินกันเก่งมากๆเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะให้เรานำน้ำมาใส่ในภาชนะแบบนี้นะคะ แล้วก็นำหัว micro bubble อันนี้ใส่ลงไปในชามอันนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เปิดเครื่อง Mahasamut Pro เครื่องนี้นะคะ และตั้งเวลาเป็น 10 นาที เพื่อเป็นการคลีนน้ำก่อนค่ะ
ไม่ต้องคลีนน้ำกัน
เพราะว่าน้ำจะได้สะอาดค่ะ น้ำสะอาดแล้วเราเอาผักลงไปล้าง ผักก็จะยิ่งสะอาดเข้าไปใหญ่เลย เราจะรออันนี้ 10 นาที โอเค เจ๋งไหม เมื่อคลีนน้ำครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำผักมาใส่ในกระมัง จริงๆเอาผักมาใส่ในกระมัง
ไม่น้อยอยากเอาอันนี้
ได้เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่เบาๆ โอเคนะคะ เราก็จะนำผักผลไม้ที่ต้องการจะล้างนะคะ มาใส่ในชามแบบนี้นะคะ โดยให้ทุกส่วนเนี่ยจมลงไปในน้ำเพื่อให้ผักเนี่ยสะอาดปลอดสารเคมีทุกซอกทุกมุมนะคะ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องต่ออีก 10-15 นาทีค่ะ
ของมันนี่ใช่ไหม
แค่นี้นะคะเราก็สามารถนำผักและผลไม้ที่ปลอดสารพิษขึ้นมารับประทานได้เลยโดยไม่ต้องล้างซ้ำนะคะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องนี้เนี่ยจะทำให้ผักและผลไม้เนี่ยกรอบอร่อยขึ้นด้วยค่ะ สำหรับเครื่องนี้นะคะเขามีรับประกันให้ 2 ปีนะคะ แล้วก็มีศูนย์ซ่อมในไทยด้วยสำหรับการเปลี่ยนอะไหล่หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ใช้เวลาเพียง 2 วันเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องของความมั่นใจในเรื่องของมาตรฐานและคุณภาพนะคะ อันนี้เนี่ยเขาวิจัยและพัฒนาร่วมกับสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้เลยค่ะว่าของดีแน่นอนค่ะ ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ อย่ารอช้าค่ะ เพราะว่าการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ และการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และปลอดสารพิษนี่แหละ คือขั้นพื้นฐานของสุขภาพที่ดีที่เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ตรงนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะบ้านไหนนะคะ ที่มีลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ และอย่าลืมนะคะ คลีนผักอบห้องมั่นใจ Mahasamut Pro สำหรับวันนี้โบตันและกิ่งกิ้ง ต้องขอตัวไปทานผักที่ล้างไว้เมื่อกี้ก่อนนะคะ
เอาไหนดีนะ
เอาไหนดีนะ เอาแตงกวาไหมอ่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน
บายบายน้องกินจากกันนะคะ